สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มีอะไรมาให้ชมกัน โอ้โห ยกขบวนกันมาขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชมไปก่อนเดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟัง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพาน
อะอะธนบัตรที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ อย่าปฏิเสธเลยว่าไม่เคยใช้ผ่านมือมาก่อน โอ้โห เดี๋ยวนี้หายไปแล้วครับ บอกได้เลย หาเจอได้ที่ไหนล่ะก็ที่นี่แหละ มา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 เข้ามาดูเข้ามาชมกัน เอาล่ะสิ อยากได้แบบไหนล่ะ รุ่นไหนล่ะ อ่ะ หวนคืนกลับมาซะดีๆ ที่เคยใช้ผ่านมือ แม้กระทั่งธนบัตร แบบแรกที่เราไม่เคยเห็น เฉพาะบางท่านนะ เออ ไม่ใช่รวมทั้งหมด
มารักกันรักกัน
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ธนบัตรที่เคยใช้ผ่านมือแล้วมองไม่เห็นแล้วล่ะในตอนนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวาระไหนแบบไหนเก่าแค่ไหนก็มี กดเข้าไปดูก่อนได้เลยค่ะ ถูกใจก็ค่อยซื้อกันไป ไม่ว่าจะเฉพาะธนบัตรนะ เหรียญโบราณก็มีจัดวางไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกสรรกันไป ยกแผงก็ยังได้ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ มาก่อนได้ก่อนจ้า
หัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้